สวัสดีค่ะ มาดามเมียฝรั่งพ่อกระเทินกระเป๋ามีบ่แบรนด์กระเป๋าแบรนด์บ่มี มีแต่โรคแต่ภัย <laughs> การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐโอลาภพี่น้องลาภ ต้องขอขอบคุณหอยแครง ที่ทำให้เราได้รู้โรคที่แท้จริงในร่างกายของตัวเองว่าเราเป็นโรคอะไรนะพี่น้องเนาะ เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ทางโรงพยาบาลหนึ่งได้แจ้งแอมว่าแอมเป็นพาหะธาลัสซีเมีย จ้าแอมก็เข้าใจว่าเจ้าของเนี่ยมีโรคประจำตัวคือ พาหะธาลัสซีเมีย
แต่อยากกินข้าวหมูแดงมากเลย
ก็เข้าใจว่าเป็นแบบนั้นมาตลอดชีวิต ก็เลยบ่ได้ดูแลเรื่องอาหารการกินในการบำรุงเลือดเท่าใดเพราะว่าคิดว่า พาหะมันบ่ได้มีหยังหลาย แต่ด้วยการที่แอมกิน หอยแครงแล้วแอมติดเชื้อ ในกระเพาะเอ้ยไม่ใช่ในลำไส้ แอมต้อง admit ลงโรงพยาบาลสองวันสองคืน และต้องเพิ่มเลือดให้เลือดเพราะว่าเกล็ดเลือดต่ำมาก เพราะว่าด้วยความที่คนที่เป็นธาลัสซีเมีย เม็ดเลือดมันเล็กและแตกง่าย ฉันก็เลยต้องให้เลือดและเพิ่มเลือด และฉันก็ได้รู้ได้รู้โรคอันแท้จริงของเจ้าของว่าเจ้าของท้ายสุดแล้วเจ้าของเป็นธาลัสซีเมีย บ่ได้เป็นพาหะ พี่น้อง ก็เลยได้มาสนใจสุขภาพว่าอ๋อเนาะคนเฮา การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐเป็นความสุขที่ดีที่สุดแล้วจ้ะ ผู้ลางคนบอกแอมมาไปผ่าตัดไปศัลยกรรมไปดัดฟันไปนู่นไปนั่นไปนี่เขาสิได้บ่เหยียดบ่หยันเขาสิได้บ่บูลลี่บูแดด พี่น้อง เอาแต่รักษาเลือดให้มันพอในแต่ละ ในแต่ละการสร้างเม็ดเลือดก็พอแล้วจ้ะชีวิตนี้ เมื่อก่อนอาจจะอยากสวยเพราะอยากได้ผัวดี ผัวรวยแต่ตอนนี้ฉันได้ผัวดีผัวมีเงินแล้วฉันก็พอแล้วในความสวยของฉันเนาะ ตอนนี้ฉันแค่อยากมีเงินรักษาสุขภาพ ให้ได้อยู่มีความสุข กับสิ่งที่เจ้าของมีในตอนนี้ ให้นานยิ่งนานยิ่งนานเนาะพี่น้องแอมเป็นพาหะทาลัสเอ้ยแอมเป็นธาลัสซีเมียในระยะในระยะเริ่มต้นไม่แรกๆบ่ได้มีระดับต้องให้เลือด แค่ต้องพยุงตัวเองไม่ให้ติดเชื้อในร่างกายบ่อยกินอาหารที่มีประโยชน์ พักผ่อนให้เพียงพอไม่ดื่มไม่สูบซึ่งอันนี้ก็ง่ายๆอยู่แล้วแอมบ่ดื่มบ่สูบ นอนนี่บ่ต้องเว้าถึงอันแต่สองทุ่ม ฮอดหกโมงกักพี่น้องอืม ส่วนคนที่มาบอกให้แอมไปศัลยกรรมแล้ว คนสิได้บ่เหยียดบ่หยันพี่น้อง คนที่เหยียดหยันแอมน่ะเขาบ่ได้ บ่ได้มีอคติกับหน้าตาแอมปานใดดอก เขามีอคติกับความมีของแอม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาบูลลี่เรื่องหน้าตานั่นคือได้รู้ประวัติแอมหมดแล้วว่าแอมเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แล้วก็มาเหยียดเฮามาด้อยค่าเฮาเพื่อสิเฮ็ดให้เฮา อ่ารู้สึกเจ้าของบ่มีค่าแต่ส่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่บ่เคยมานำเมิงนำปล่อย อ่าโอเคด่าไปเขาอาจสิบ่สวยพิมพ์นิยมก็บ่เป็นหยัง เพราะฉะนั้นซุมนี่นะต่อให้แอมงามไปศัลยกรรมปากมาแล้วไปเฮ็ดนั่นมานี่มาแล้วมันก็เหยียด เพราะว่ามันเป็นลูกอีช่างเหยียด อืม แอมคิดว่าความสวยความงามสิเฮ็ดให้ได้ผู้ผู้บ่าวดีผัวดี ตอนนี้แอมก็บ่ได้มีความสวยความงามแต่ผัวแอมก็ฮัก ผัวแอมก็ดูแลดี แอมบ่จำเป็นต้องไปเฮ็ดหยังให้มันสวยอีกแล้วจ้ะพอแล้ว เอาแต่เงินมาจ่ายประกัน สุขภาพ เมื่อเจ้าเจ้าของเจ็บป่วยย่างเข้าโรงพยาบาลเอกชน ได้รับความสะดวกรวดเร็ว เพราะอะไรเรามีเงินจ่ายปรืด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 เพราะเราจ่ายประกันสุขภาพแล้ว นั่นล่ะ ให้ประกันเป็นคนจัดการ ค่าห้องที่แอมอยู่วันเนี้ย สองพันห้าคืนละสองพันห้า พี่น้อง เลือดที่แอมต้องให้ถุงละห้าพันกว่า จ้ะ อืมค่านั่นค่านี่จิไปทงจิปาถะอีก จ้ะพี่น้อง แต่ว่าแอมบ่ได้อยู่ในระดับผู้ป่วยที่ต้องให้เลือดตลอดเวลานะ ต้องรักษาตัวเองอย่าให้ติดเชื้อบ่อย ถ้าติดเชื้อในร่างกายบ่อยเม็ดเลือดแดงมันแตก เกล็ดเลือดมันก็ต่ำมันก็ต้องเพิ่มเลือดนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลร่างกายเจ้าของ เอาเงินที่สิไปเฮ็ดศัลยกรรม ตอนนี้อายุสี่สิบเจ็ดเพื่อสิสวยอายุห้าสิบกว่า จ้ะจักสิตายมื้อใดก็ยังบ่รู้ ตายไปก็เผา เพราะฉะนั้นแล้ว สิ่งที่ สำคัญที่สุดคือสุขภาพ และมีเงินรักษาสุขภาพ และมีเงินรักษาในขณะที่ป่วยเจ็บไข้ อย่างอื่นแอมบ่ได้สนใจอิหยังแล้วจ้ะ ตอนเนี้ย ชีวิตแอมคือ มีทุกอย่าง เงิน ผัว ความสุข บ่ต้องไปดิ้นรนความสวย อ่า พอสำหรับแอมน่ะ เมื่อก่อนความสวยก็คือ จะต้องพาไปหาผู้ผัวดีๆ แต่ตอนนี้แอมมั่นใจแล้วว่า วาสนา บวกแสวงหา โชคชะตาพาไป ถ้าได้ดีก็ดีไป ถ้าได้บ่ดีก็ จ้ะ วาสนาไผมัน เพราะฉะนั้นแอมบ่ได้อยากสิเฮ็ดให้มันสวยพิมพ์นิยม อิหยังแล้วจ้ะ อืม แล้วก็อีกอย่างคนเป็นธาลัสซีเมียแบบแอมเนี่ย รูปร่างหน้าตาสีผิว มันก็เป็นแนวนี้ สิให้สวยเลิศไปกว่าเนี่ย มันก็บ่ได้ ทุบโหนก ทุบกราม ทุบแล้วกินข้าวบ่แซ่บ ตุ้ยเร็วกว่าเก่า อ้าปากบ่ได้ เพราะต้องสวมน็อต ต้อง อ่า สวมน็อตดึงกรามไว้ พี่น้อง อย่าเลย ตอนนี้ อ่า ชีวิตมีความสุข เงินเต็มกระเป๋า มีเรือนให้อยู่แบบสุขสบาย พอแล้วจ้ะ เตรียมตัวถ้าจะดูแลร่างกายเจ้าของให้มันแข็งแรง เอาให้มันได้อยู่เรือนหลังละ อ่า เกือบแปดล้านนี่ เรือนหลังละสามล้านกว่า แต่มูลค่ารวมแล้วเกือบแปดล้าน ให้มันได้อยู่ฮอดหกสิบเจ็ดสิบน่ะ เอาไว้ถ้าเติมเลือด เอาไว้ถ้าเข้าโรงพยาบาล เฮาบ่ฮู้ดอกว่าเฮาสิเจ็บป่วยมื้อใด
That's cup, yeah.
แต่ถ้าเฮามีเงินเฮามีการวางแผนที่ดี ชีวิตยังไงก็สบายเนาะจ้ะพี่น้อง ส่วนไผอยากสวยบ่เป็นหยังผู้ใดใช้หน้าตาในการทำมาหากินเชิญ ส่วนแอมบ่ได้ ใช้หน้าตาทำมาหากินแอม
Who sick?
ใช้ปากทำมาหากิน
I sick or you?
แอมก็เลือกบ่ได้ดอกผู้ใดสิมักผู้ใดสิเหยียดผู้ใดสิด่าผู้ใดสิหยัน แล้วแต่เอาตามสันดานและกำพืชที่โตมาและอบรมถูกอบรมมาแบบใดจัดไปแบบนั้นเลยค่ะอ้าวหนึ่งสองสามเริ่ม